นะคะวันนี้ก็จะมา
ใครมามองฉันก่อยยังไงตาบอด
วันนี้ก็จะมา เงียบๆวันนี้ก็จะมาทำความสะอาดโทรศัพท์ของน้องนะคะอุ๊ย
ที่คอยคอยนั่งดู คอยเลยละคอยจะตั้ง
ลืมเปิดแสง
ตั้ง
นะคะได้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะถอดเคสเราด้วยเลยเพราะว่า เคสมัน ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะคะพอดีกล้องไม่พร้อม อ่ะสว่างแล้วนะคะทุกคน ไปะก็จะเก็บโทรศัพท์
เฮ้ย
ทุกคนเห็นโทรศัพท์น้องนะคะแบบเลอะมากก็จะหยิบ อาจจะต้องไปหาแอลกอฮอล์ น่าจะอยู่ในห้องนี้นะคะ เปิดแสงก่อนเพราะว่า หายาก เจอแอลกอฮอล์ อุ้ยไม่มีทุกคน ยังมีแอลกอฮอล์ไหมเอาไหม ไม่เป็นไรก็จะเอาแค่น้ำเปล่าเอาโทรศัพท์อ่ะ ไอ้ฟ้า แล้วก็จะถ่ายอย่างนี้นะคะ ไอ้ฟ้ามาเร็วๆจะเช็ดให้ไม่ต้องมาดูหรอกอุ๊ย โทรศัพท์น้องซึ่งมากเลยนะคะซึ่ง มีน้ำมึงเอามีดมาทำไม เราจะ เอ่อ จะทำมันแบบนี้นะคะ นิดเดียวพอ อย่างนี้ให้มันรู้สึกอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถูค่ะ เออ ก็จะมาเช็ดโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่มาร์คโทรศัพท์ค่ะ จะไปได้อย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ ไม่เทค่ะ ไม้ฟ้าเร็ว
เพราะรักษาเองก็ได้
เร็วเร็ว
สะอาดเนี่ยอย่าเลย
เร็วเร็วจะให้กูทำไหม
ไม่
ไม่เป็นไรนะคะเราก็จะมาทำเค้กด้วยตัวเองเนาะเพราะว่า
เอาโทรศัพท์ไปกัน
ดูดินดิ
เอาโทรศัพท์ไปกันทำ
โอ้ไม่ต้องพูดมาก กู
เอ้ยพี่เกลฝากหน่อยล้างอันนี้ได้ไหม
กูจะเช็ดเคสตัวเอง
ล้างอันนี้ได้ไหมพี่เกล ล้างอันนี้ได้ไหมพี่เกล
ไม่เอาไป ผีบ้างานดำ คิดว่าก็จะเปลี่ยนแล้วเนาะ
ได้เวลาที่ฟันต้อง
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ งานไม่ทำมัวแต่รับคำเห็น ไปค่ะมัก หมักค่ะหมักหมัก เก็บเก็บเก็บทิ้ง วาง ปิดฝาปิดฝาน้ำให้หน่อย
กินไม่ได้ไม่มีมือเราเล่น
อันนี้คิดหน้าต่างของเรานะคะ เราจะใส่แล้ว
นี่เราสะอาดสะอาดเอียง